ก็มาดูว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
เอาละครับ แม่ ก็ต้องมา That's why the first fight
ก็ตั้งรับนะคะ แล้วก็ถีบทำลายจังหวะนี่ค่ะ พอได้จังหวะเมแกนก็เข้าไปสาวหมัด แล้วก็เป็นวงในแล้วค่ะ ตอนนี้ทำอะไรกันไม่ได้ อาจารย์อับดุล
การจัดงานในค่ำคืนนี้ครับ เดินเข้าหาครับโอ้กรรมการต้องเข้ามาเตือนครับกรรมการอรุณอริมอิสหะ
แม่เข้าปะทะกันหน่อยค่ะ เคยเจอกันมาแล้ว
ขวาคืนไปครับตาเพชรเล็กขวาครับซ้ายซ้ายเตะซ้ายคืนเอาเตะขวาคืนเอาเตะซ้ายคืนมาเหมือนกันแข่งมาก็แข่งดูทูบครับมาครับโอ้ยหมัดคืนครับแหลกกันเดือดเหลือเกินฮะความร้อยกำลังจะบังเกิดครับความร้อยกำลังจะบังเกิดฮะมาครับ ดันไว้ก่อนครับดันหน้าไว้ก่อนขวางหน้าไว้กรรมการแยกออกมา ซ้ายนี้หลุดครับเจอ ครับตามด้วยแข้งเมแกนครับมา1-2ครับแล้วตามด้วยแข้งเหมือนกันทางด้านของตาเพชรเล็กครับแต่เมแกนก็ให้มาเป็นชุดครับแม่ความร้อยกำลังจะมาครับเข้ามาเขาคืนครับเอาศอกไปครับเอาเมแกนเอาศอกงัดศอกครับเมแกนครับโอ้โหเข้ามาครับตาเพชรเล็กเขาคืนครับเมแกนกรรมการเข้าไปแยก
แม่ก็อย่างที่พูดไปนะคะว่าแม้อายุจะต่างกันแต่
เมแกนครับเดินเข้าหาครับหมัดขวาตามด้วยเข่าซ้ายครับเมแกนเข่ามาครับเมแกนเข่าคืนครับตาเพชรเล็กขวางหน้าไว้ก่อนครับเมแกนแม่ขวางหน้าไว้แล้วตีเข่าครับเมแกนตีเข่าคืนครับตาเพชรเล็กยังไงครับผมจังหวะนี้ครับเอาบิดมาเข้ามาเข่าคืนเอากรรมการแยก
โอ้โห
ถีบซ้ายครับเมแกนครับเข้ามาหมัดขวาตามด้วยแข้งเตะคืนเหมือนกันนะแล้วตามด้วยหมัด1 2 3 4ครับตาเพชรเล็กจับตีเข่าครับเมแกนครับศอกครับเมแกนตีเข่าซ้ายครับเมแกนตาเพชรเล็กยังไงครับตาเพชรเล็กดึงมาเข่าซ้ายครับหมุนไปบิดมากรรมการเข้าไปแยก คู่ที่2สำหรับคนที่เข้ามาครับคู่ที่2ครับมวยหญิงครับกติกาชก2นาทีพัก2นาทีนะครับเอาเดินเข้าหาครับแข่งมาแข่งคืนครับเอาแข่งไป
เอาเมแกนสาวหมัดค่ะ เกี่ยวกันวงในนะคะนี่ค่ะ ทางด้านเมแกนนี่ดันคอดันหน้าของตาเพชรเล็กอยู่เลยนะคะแล้วแทงเข่าแล้วขวาง
เขียบมาครับซ้ายครับเอาเจอขวาคืน เดินเข้าหาขวามา1-2ครับล็อกไว้ครับบิดมาครับเข่าซ้ายครับตาเพชรเล็กเข่าขวาครับเมแกนเข่ามาแล้วโดนบิดออกครับเข่าซ้ายเอาเข่าขวาคืนเข่าซ้ายอีกทีกรรมการเข้าไปแยก
โอ้โห อาจารย์อับดุลอารีอิสลาหะนะคะ แยกค่ะ เหลือ1นาทีค่ะของยกที่4ก็จะเร็วหน่อยค่ะสำหรับมวยหญิงนะคะชกกันแค่2นาที เกมวงในศึกวงในค่ะ ต้องดูว่าใครมีอาการท้องบางบ้าง ใครนวดแล้วน่วมบ้าง มาค่ะเมแกนเดินเข้าหาเลยค่ะ แข้งมาก็แข้งคืนไปค่ะ
โอเคครับ ซ้ายมาครับซ้ายเบิ้ลครับเจอขวาคืนเข้ามาครับ1 2ตามด้วยซ้ายเจอขวาคืน
ใช่ค่ะบวมประมาณนิ้วโป้งอะค่ะ
เข้ามาครับ เอาหมดยกพักก่อนสักครู่
End of
ยกตัดสินครับ ดูว่าจะเป็นไงครับเอาซ้ายไม่โดนครับเอาซ้ายมากันไว้ได้บังไว้ได้ครับทางด้านของเมแกนขวา1 2ครับเจอ1คือ2คืนเหมือนกันฮะ ซ้ายมาซ้ายลำตัวครับ หมัดมาตามด้วยแข้ง1 2 3ครับเมแกนครับ ตาเพชรเล็กดึงออกมาเมแกนขวางไว้จังหวะนี้ตาเพชรเล็กขวางไว้เหมือนกันกรรมการแยกออกมา
โอ้โห มาค่ะ ยกสุดท้ายค่ะเหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่ง นี่ค่ะล่าสุดเจอกันแล้วเสมอกันคาใจกำลังจะครบ5ยกแล้วนะคะต้องมาดูว่าผลจะไปทางด้านของเมแกนหรือว่าตาเพชรเล็กค่ะ ท่านผู้ชมเชียร์ใครสามารถพิมพ์หรือว่าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
มาครับเดินเข้าหาครับทางด้านของตาเพชรเล็กครับเมแกนใครบอกไปก่อนฮะ ขยับมาครับขยับตามครับ ตาเพชรเล็ก ยังไงดีครับถีบซ้ายมาครับเจอซ้ายคืนครับหมัดแล้วตามด้วยแข้งครับหมัดแล้วตามด้วยแข้งคืนไปเหมือนกันฮะแหมมาเป็นชุดก็คืนเป็นชุดครับตัดล่างไว้ก่อน And the winner is Red Corner เมแกน ก็ขอแสดงความยินดีกับเมแกนครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านของตาเพชรเล็กด้วยนะครับ